สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในไร่นะคะสวนทองจันทร์นะคะ ไร่เกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสานนะคะ วันนี้ก็จะพานะคะเข้าไปดูในเล้าไก่นะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ประหยัดต้นทุน วันนี้ก็จะให้อาหารนะคะเป็นหยวกกล้วยนะคะ หยวกกล้วยป่านะคะ ค่ะสำหรับหยวกกล้วยนะคะ เราก็จะสับเป็นชิ้นให้ละเอียดนะคะ เพื่อจะให้ไก่นะคะกินได้ง่าย การเลี้ยงไก่นะคะ ของสวนเรานะคะก็จะไม่เน้นหัวอาหารนะคะ จะให้เป็นพวกพืชผักที่หาได้ในสวนค่ะ เลี้ยงแบบไม่ต้องใช้สตังค์ เลี้ยงแบบลดต้นทุน เราก็จะมีให้เป็นปลายข้าวหรือลำนะคะ ที่เราสีได้จากโรงสีของเรา สวนของเราก็จะมีโรงสีเล็กๆนะคะ แกบของข้าวที่เราสีนะคะ ก็จะไม่ทิ้งค่ะ จะบดละเอียดให้เป็นอาหารของไก่ค่ะ หยวกกล้วยนะคะ เราก็จะสับให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ ค่ะ สับละเอียดแบบนี้นะคะ ไก่ก็จะกินได้ง่ายนะคะ ไก่ของเรานะคะก็จะมีเลี้ยงเป็นไก่พันไข่ 10 ตัว เลี้ยงแบบไม่เยอะนะคะ เลี้ยงเฉพาะบริโภคในครัวเรือนนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงเป็นไก่พื้นบ้านไก่แจ้ แล้วมันก็จะชอบกิน ใบกล้วยมันก็กินค่ะ ใบกล้วยอ่อน จะตัดให้กินเรื่อยๆค่ะ ก็ในสวนของเรามีเยอะ ส่วนกล้วยหยวกกล้วยที่ให้นะคะ จะเป็นหยวกกล้วยป่า ในสวนของเรามีเยอะค่ะ ก็จะใช้ประโยชน์ตรงนั้นค่ะ เราตัดมันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆ ใช้ทั้งใบอ่อนแล้วก็ ลำหยวกกล้วยนะคะ ให้ไก่กิน
ฮะเอาเข้า
ค่ะทั้งไก่แจ้แล้วก็ไก่ไข่นะคะเราก็จะปล่อยด้วยกันไ
ไอ้เรื่องเก่าเวงกันนะ
ได้เดี๋ยว
ว้แบบนี้นะคะ
ไม่ได้บ้านกันนะ
ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น ไก่ แม่ลูกอ่อนนะคะ เลี้ยงลูกเจี๊ยบนะคะ เราก็จะแยกไว้ในโซนนี้
เอามึงส่งแม่ก็
ค่อยโป่งมาให้นะ
เราก็จะให้เป็นปลายข้าวแล้วก็ให้เป็น
น้องหาก็นะ
โป่งมาให้
ลำ
มันตายให้
ก็
ก็ย้ำก็กระเดีย
จะเลี้ยงไว้ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเล้าสำหรับ ไข่นะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกเจี๊ยบ ไข่ไก่แจ้ค่ะ ตรงนี้ ก็จะมีไข่เยอะนะคะ ไข่แจ้ ไข่ไก่แจ้ค่ะ ค่ะในโซนนี้นะคะ เป็นเล้า ไก่ไข่ค่ะ ก็จะไม่เยอะนะคะ ไก่10ตัวไข่แต่ละวันก็จะมี7ฟอง8ฟองค่ะ ก็พอสำหรับการบริโภคนะคะ ต่อวัน ก็จะมีให้เก็บแบบนี้นะคะ ทุกวัน ในด้านนี้ก็จะเป็นอีกเล้านะคะสำหรับ ไก่แจ้นะคะ ส่วนมากจะเป็นไก่แจ้นะคะ เข้ามานอน ในสวนของเราก็จะแยกเป็น3เล้านะคะ มีเล้าไก่ไข่ เล้าสำหรับลูกเจี๊ยบ นี่เล้าสำหรับไก่นอนค่ะ มี3เล้า ค่ะ ในเล้าไก่ของเรานะคะ วันนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอ ฝากไปด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้อ้นคนหลังเขาด้วยนะคะ
ได้เดียว อยู่บ้าน
สวัสดีค่ะ